อ้าวนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมของแปลกๆอีกแล้ว พี่ครับ
จ้ะ
พี่อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะนี่อุ้ย
จ้ะ เรียกบวบค่ะ บวบพวง
บวบพวง
จ้า
มันขึ้นมาเป็นพวงๆอย่างนี้เลยเหรอครับ พี่
ค่ะ
อุ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับอุ้ยลูกมาเตาะมาแตะน่ารักเชียร์
<laughs> เออ
โอ้พี่อุ้ยดกมากเลยเนี่ยโอ้ยตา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 ยดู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 เพื่อนๆดูเนี่ยครับ
จ้า
บวบพวง มันเป็นบวบหอมป่ะพี่
มันจะเหมือนรสชาติเหมือนบวบเหลี่ยมอ่ะ
ครับ แล้วลูกมันต้องใหญ่แค่ไหนมันถึงเอาไปกินได้เนี่ย ผมเห็น
ก็
มีแต่ลูก
ขนาด
ตุมุตุมิเนี่ยพี่
อ่า
ไหนลูกขนาดไหนพี่
ก็ไม่ต้องเก็บเยอะหรอกขนาดพวกนี้ก็กินได้แล้วเนี่ย
โอ้
เนี่ยกินได้แล้ว
คือเขาไม่นิยมกินแบบอันลูกใหญ่ใช่ไหมพี่อ๋อ
ไม่ ไม่ไม่นิยมกินลูกใหญ่
นี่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 ให้เพื่อนๆดู
อันนี้ จ้ะ
โอ้ยเนี่ยโอ้ยดกมากเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนนี่พวงนี้ พวงนี้นี่พี่
อันนี้มันแก่แล้ว
อันนี้คือลูกใหญ่สุดของเขาแล้วเนาะ
อ่ะ
แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นพวงอย่างนี้เลย
จ้ะ
โอ้ย เพื่อนๆเคยเห็นไหมเอ่ยบวบอะไรเนาะขึ้นมาเป็นพวงอย่างนี้นี่พี่ตั้งใจจะเก็บไว้ทำพันธุ์หรือเปล่าครับพี่
ก็มัน ที่แรกก็ไม่คิดว่าจะตั้งใจหรอกที่มันมองไม่เห็นไง <laughs> ก็เลยต้องเอาไว้
เอาไว้ก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์เลย
เอาไว้ เอาไว้ทำพันธุ์ไปเลย
เอ้ยอ้าวพี่ได้ของแปลกๆอย่างเงี้ยพี่ไปได้พันธุ์มาจากไหนครับพี่
<laughs> จากเกษตรตัวน้อย
อ้าวพี่เดี๋ยวยังไงช่วยแนะนำตัวในกล้องหน่อยครับผมชื่ออะไรเนาะ
คุณชื่อทองปนค่ะแต่ชื่อเล่นชื่อยายปนเขาเรียกบ้านนี้เขาเรียกยายปน
อ๋อยายอะไรยังไม่แก่เลยเนาะพี่เนาะ
ยายปน <laughs> แก่แล้ว
พิกัดอยู่นี่บ้านอะไรครับพี่
บ้านผือค่ะ
บ้านผือ
บ้านผือรัตนบุรีสุรินทร์ค่ะ
บวบพวงเนี่ยพี่ปลูกมานานหรือยังครับพี่
ก็ประมาณ3 หรือ 4 เดือนแล้วมั้ง มันจำไม่ได้
3-4 เดือน นานเท่าไหร่ครับถึงจะมีลูกผลสวยๆลอยเตาะลอยแตะอย่างเงี้ยนะพี่
มันก็ขึ้นตามที่ไอ้นี่แหละพอมันจำไม่ได้นะเพราะก็ประมาณ2 เดือนเดือนกว่าๆนี่ก็ออกลูกแล้ว
อ๋อ
หรือจะไม่ถึงก็ไม่รู้
ครับ
แล้วแต่เรารักษาได้ถ้ามันงามดีก่อนมันก็ออก
ก็คือแต่แน่ๆก็คือพี่ปลูกมาประมาณ4 เดือน
จ้ะ
แล้วก็เห็นลูกอย่างนี้แล้ว
จ้ะ
โอ้โหการให้ผลผลิตของเขาก็อาจจะประมาณสัก2 เดือนเนาะพี่เนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้จำเนาะปลูกไว้เฉยๆเนาะ
จ้ะ จ้ะไม่ได้จำเลยปลูกก็กะว่าจะปลูกไว้กินเฉย
ครับ อ้าวพี่แล้วตอนพี่ได้พันธุ์มาพี่บอกเพื่อนเพื่อนๆหน่อยครับว่าพี่มาปลูกยังไงอันนี้คือต้นพันธุ์ของเขาเนาะ
ๆค่ะ
อืม
ก็มาขุดหลุมแล้วก็เอาเมล็ดลง พอมันเกิดมันขึ้นทั้งห้าต้นเลยอ่ะ
โอ้
ที่แรกเสียบไปแค่5 เม็ดนะมันก็เกิดหมดเลยก็เลยมันเยอะไปก็เลยต้องถอนออกก็เลยเหลือไว้แค่เนี้ย4 ต้น
โอ้ยนี่มีอย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
มันแปลว่าเอาใส่ไป5 เม็ดนี่มันขึ้นได้หมดเลยเนาะพี่เนาะ
จ้ามันขึ้นหมดเลย
โอ้
ก็ต้องถอนออกเนี่ยปลูกง่าย
แปลว่าปลูกง่ายอยู่เนาะ ปลูกนี่คือไม่ต้องพิถีพิถันแค่ขุดหลุมไปแล้วก็เอาเมล็ด5 เมล็ดหยอด
ไม่ จ้า เอาเมล็ดเสียบลง แล้วก็รดน้ำรดน้ำไปเรื่อยๆพอมันเกิดมาได้สัก
อ่า
สองใบแล้วก็เอาปุ๋ยเคมีมาใส่นิดหน่อย
อ่าฮะ
แล้วก็รดน้ำ
เป็นปุ๋ยเคมีเนาะ
จ้ะใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้ปุ๋ยคอกก็ได้แต่
ใส่บริเวณไหนของลำของ
ตามรอบๆหลุมอ่ะ
รอบๆข้างๆเนาะ
รอบๆจ้ะ
อื
แต่อย่าไปใส่ให้มันโดนต้นของมันมันจะเปื่อยแล้วพอมันโตได้สัก
ม
สามหรือสี่ใบแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่
อ๋อแล้วใส่ปุ๋ยคอกอีกทีนึงปุ๋ยคอกก็ปุ๋ยวัวปุ๋ยควาย
อ่า จ้า จ้า
ของเรา
ปุ๋ย ก็ใส่ห่างๆไว้ตามรอบรอบหลุมอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่คือผลงานจาก5ต้นเอ้ย4ต้นเนาะพี่ถอนทิ้งไปต้นหนึ่งเนาะมันดกเกิน
สี่ สี่สี่ มันเยอะขนาดสี่ต้นนี้มันยังเยอะนะเนี่ยแขนงมันเยอะมันก็เลย
ถอนทิ้ง <laughs> โอ้ยนะครับ
มันไม่ค่อยได้ดูแลก็ปลูกแล้วก็ปลูก ตามไอ้นี่เฉยๆยอดมันก็เลยเล็ก
แล้วไอ้ตอนที่พี่ปลูกตอนแรกเนี่ยพี่เอาผ้าแยงมาคุมอันนี้คือไว้คุมไก่ใช่ไหม
กันไก่ไงไก่มันจะมาเคลียร์
กันไก่ ไก่มันไม่มาเคลียร์ตอนปลูกแรกๆพี่จำเป็นมากเลยใช่ไหมครับที่ต้องเอาพวกกิ่งไม้เนี่ยมาปัก
อะ ก็ต้องมาใส่ให้มันขึ้นไง
อืม
ถ้าไม่มีกิ่งไม้มันก็จะไม่ขึ้นมันก็จะคลานไปตามเนี้ย
อ๋อ
เอากิ่งไม้มาใส่ให้มันขึ้นแล้วก็มาทำร้านให้มัน
ทำร้านทำค้างอย่างนี้ให้มันนะครับ
จ้าจ้า
โอ้โห ดกมากจริงๆครับ อันนี้คือผลงานเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือผลงานของ4ต้นเองเนาะพี่เนาะ
จ้า
อุ้ยดกมากเลย พี่ผมขอสักลูกได้ไหม
เอาไปเล
อยากรู้ว่ามันรสชาติยังไงเนี่ย
ย จ้าจ้า
ผมอยากดูเนื้อในมันนะพี่แกะให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
โอ้โห
อย่างนี้ค่ะ
มันกินสดได้ไหมพี่
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้โห
เพราะว่ายังไม่เคย
ยังไม่เคยนะแต่ว่าเกษตรเซราะกราวร์จะทดลองให้ดูนะครับ
จ้า จ้า
มันหวานนะพี่
อ่า
ลูกมันน้อยๆเพื่อนๆลูกมันน้อยๆนี่ครับทดลองกินเลยครับ
จ้า อ่า
แต่มันไม่น่าจะตุ๋ยเนาะพี่เนาะ หวานผมกะว่าตอนแรกมันจะขมมันไม่ขมเลยนะครับ
อ่าอ่า
มันจะออก หวานๆนะครับ
อ่า
หวานไม่ใช่หวานโดดนะหวานปลาแรมนิดนึงแต่ว่า ความฉิวไม่มีฉิวไม่มีอะไร
อ่า
นี้แปลว่ากินสดได้
ก็น่าจะได้นะแต่ไม่เคยลอง มี
อร่อยมากอร่อยไหม
แต่เอาไปต้มแล้วก็ผัด ผัดได้ ผัด
นี่นะครับดกไม่ดกนะครับไม่มีพื้นที่ให้สาดกล้องเลยนะครับติดแต่ลูกมันนะครับจะโพสจะโชว์หน้าพี่เขาซะหน่อยนะครับ
จ้า <laughs>
เมนูที่เขาเอาไปบริโภคนี่เขาทำอะไรมั่งนะพี่
ก็มีต้มน้ำจิ้มน้ำพริก แล้วก็ใส่นึ่งปลาด้วยแล้วก็ผัด
อือฮึ
ได้แล้ว แกงก็ต้องแกงได้อ่ะ
อ
แกงใส่
ืม
พวกอะไรพวกไก่พวกหมูพวกอะไรอะไรใส่ได้ทำได้ทั้งหมดนั่นแหละ
จ้า
จ้ะ
ถ้าพูดถึงบวบนะครับเกษตรซอกกราวจะนึกถึงว่าบวบผัดไข่ใส่ไข่
จ้ะอันนี้ผัดได้
อันนี้ก็น่าจะ
ผัดได้ว่าลองมาแล้ว
อร่อยมากเลยนะผมว่าเข้ากันเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ ลองมาแล้วลองผัดมาแล้ว
อุ้ยพี่ปลูกแค่4 ต้นอย่างเงี้ยดกๆอย่างเงี้ยเนี่ย ทีเนี้ยผมเชื่อแน่นอนเลยว่าพี่อยากกินไม่ทันหรอก
จ้ะ ไม่ทันค่ะ
ไม่ทัน
จ้ะ
แล้วพี่ทำยังไงครับอย่างนี้
ก็เก็บไปขายมั่งนิดๆหน่อยๆพอได้ไอ้นี่ถุงละ10 บาท
ครับแล้วเช้า
ก็ต้องเก็บทุกวันนะ
เก็บโอ้พี่เก็บทุกวันเลยเหรอครับพี่
เก็บทุกวันเลยถ้าไม่เก็บทุกวันมันก็จะเยอะลูกใหญ่ไปคนเขาไม่นิยมไง
คือลูกประมาณนี้กำลังโอเคแล้ว
จ้าจ้ากำลัง
กำลังเหมาะ
จ้า อันนี้คือรอยที่เราตัดทุกวันนะคะเนี่ยมันดกมากเลยอ่ะ
โอ้โหนี่หมดเลยเหรอพี่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่เหรอ
จ้าจ้าตัดลงมา จ้าตัดลงมาเรื่อยๆจ้ะ
โอ้ลูกไอ้ปลายยอดเขาก็จะมีออกมาอย่างนี้เรื่อยๆเลย
จ้าแกจะออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย้
โอ ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนี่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 ก็ใช่นี่ก็ใช่อ้าวนี่ก็จะขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ย อันนี้มันไม่ติดแล้วน่ะ
โอ
เออมัน้เลยมาแล้วมันไม่ติด
อ๋อไม่ติดแล้วใช่ไหมอย่างนั้น
จ้าจ้าอันนั้นมันไม่ติดแล้ว
แต่นี่ใช่เลยนี่ร่องรอยทั้งหมดเลย
จ้า
อุ้ยเก็บขายได้ทุกวันเลยเนาะพี่เนาะ
รอย จ้าได้ทุกวัน
อุ้ยสุดยอดมากเลย
จ้า อ่า
อ้าวพี่เก็บขายทุกวันอย่างนี้นะพี่
จ้า จ้า
แอบกระซิบหน่อย
<laughs>
วันวันหนึ่งได้จักบาทเนาะ
ก็ เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่ประมาณ100จ้า
แต่ว่า100-200นี่จากไอ้บวบตัวนี้ก็ได้แน่นอน
จ้า ก็เราเก็บทุกวันไง
ครับ
อืม
โอ้ยแต่รสชาติมันอร่อยมากเลยนะพี่เนี่ยโอ้
จ้า ก็ไม่คิดว่าจะเก็บปลูกขายนะก็แค่ปลูกกินเฉยๆ
ครับ
<laughs> แต่มันเยอะก็ต้องเก็บขายมั่ง
ครับแล้วไอ้ร้านหรือค้างของพี่นี่พี่ทำยังไงเนาะ
ก็ ใส่หามไอ้นี่ที่แรกก็
ลงเป็นเสาปูนเลยเนาะ
มันมีเสา ไม่เสานี้มันเสาบ้านเก่าไงมันไม่มี
อ๋อ
มันไม่ได้ทำอะไรก็เลยเอาบวบมาปลูกใส่ก็เลยหาไม้ไผ่มามัดใส่
อ่า อ่า
แล้วก็ทำอย่างนี้แหละนี่
ก็คือทำให้
นี่ใส่ตะข่ายด้วยนี่เอาตะข่ายมาใส่นิดนึง
อ๋อนี่นะครับ
ถ้าเราไม่มีไม้ไม่มีกิ่งไม้ไม่มีอะไรแล้วก็หาไม้ไผ่มาใส่แล้วก็เอาตะข่ายใส่ด้วยเนี่ย
อ่า
มันจะได้มันไม่ได้หามา
ที่สำคัญก็คือเป็นตะข่ายเนาะพี่เนาะ
จ้านี่ตะข่ายจ้ะ
เพราะว่ามันจะได้เกาะเนาะ
จ้า
อันนี้ตะข่ายนี่หาซื้อตามร้าน
ร้านที่เขาขายอุปกรณ์พวกเนี้ย
พวกการเกษตรเนาะทั่วไปเลย
จ้ะ มันไม่มีที่ขยายออกให้มันถ้าขยายออกไปอีกเขาก็ออกไปอีกอ่ะ
ครับอายุของเขามันจะนานแค่ไหนครับพี่
ก็ ว่าคงจะนานอยู่นะ
แต่ว่าก็แปลกมาก
ก็คงจะนานอ่ะมันจะออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อื
ถ้าเรารักษาไปเรื่อยๆมันก็ออกไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้รักษาก็คือมันก็อยู่ที่การรักษาของเราอ่ะ
แต่ผมถ้าเป็นผมจะไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่า
ดูแลรักษา
มันดกขนาดนี้เราทิ้งไว้สักเนี่ยเนาะสักพวงหนึ่ง สักพวงหนึ่งสักลูกหนึ่งเก็บไว้ทำพันธุ์
จ้า จ้า จ้า
ได้ตลอดถ้ามันสมมติมันตายเนาะ
จ้า
มันตายเราก็ปลูกใหม่เพิ่มได้เพราะว่าค้างเคิงอะไรเราอยู่เนาะ
จ้า จ้า
มันก็น่าจะเลื้อยได้นะครับ
จ้าเลื้อยได้
ก็เป็นผักพื้นเมืองที่หายากอีกอย่างหนึ่งนะครับ
จ้า จ้า
ที่เกษตรซอกกราวพาเพื่อนๆมาชมนะครับโอ้เนี่ยนะครับ
จ้า
แถวบ้านใครมีบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อแล้วจะหาพันธุ์ได้จากไหนเนาะนี่พี่
จากเกษตรตัวน้อย
เกษตรตัวน้อย
จ้า
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้เลยนะครับผม
จ้าจ้า
โอ้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับ ที่เมตตาให้เกษตรซอกกราวนะครับ ได้มาส่องบวบสวยๆแปลกๆอย่างนี้ครับแถมรสชาติหวานด้วยนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ